เช้าวันที่3ตื่นมาดีมากเลยค่ะดีมาก ดีมาก เมื่อคืนนี้ตอนก่อนนอน คุณพยาบาลเอายาที่ช่วยให้นอนหลับดี มาให้ตอนประมาณ 3 ทุ่ม 45 แล้วพิมก็ทานยา แล้วก็นอนเล่นนอนฟังข่าวอะไรกับคุณแม่ไปจน ดูนาฬิกาครั้งสุดท้ายประมาณ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็ป๊อกไป ตื่นมาตอนนี้เลย 7 โมง คือแบบดีมาก นอนยาวมาก คือเพราะว่าคืนก่อนที่ผ่าใช่ป่ะ ก็คือนอนไม่หลับ ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 6 โมง คือแบบนอนมองนาฬิกาตลอด วันนี้คือแบบ โอ้ยสดชื่นมากเลยอะ รู้สึกดีมาก แล้วก็แบบ ยาที่คุณพยาบาลมาให้อะ ที่เป็นยาแก้ปวดอะ ก็คือมาฉีดเข้าเส้นอะ ฉีดตอน ทุ่ม 5 นาที มันก็เท่ากับว่ายามันก็ทำงานไปใช่ป่ะ แล้วเราก็หลับ อ๋อ ดีมากเลยค่ะ กลับสู่สภาพนอนกันนะคะ พอกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จ 10 โมงก็มานอน ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้เที่ยง 15 อาหารมาส่งยามาแล้ว ก็เลยว่าจะตื่นขึ้นมากินข้าวอีกหน่อย เดี๋ยวค่อยกลับมานอนต่อ
จากที่นอนในห้องแอร์มาเป็น10 10 10 10 ชั่วโมงนะคะ ก็เลยปิดแอร์มาเปิดพัดลมแทน เพราะยังไงเนี่ยแอร์มันก็จะมีซึมๆจากข้างนอกมาอยู่ดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาอาหารเที่ยงและ ก็จะเป็นเซตอาหารนะคะ ที่นี่ก็จะมีให้เลือกอยู่ 4-5 อย่าง แต่ว่าปกติเราก็จะมีผลไม้ มีของหวาน มีเป็นแบบน้ำสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมะตูม น้ำใบเตยอะไรแบบนี้ แล้วก็ข้าว ซึ่งมักจะมีเป็นข้าวต้ม มีโจ๊ก มีข้าวกะเพรา มีเป็นสไตล์ breakfast นะ แล้วก็อันนี้ก่อนรับประทานอาหารเผื่อท่านไหนแบบ <laughs> คิดว่านี่เป็นขนมไม่ใช่นะคะ อันนี้จะเป็น ซิลิโคนนะคะ ที่ถอดออกมาจากหน้าอกพิมพ์นี่แหละ ชึบ นี่คือข้างละ 200 กับ 220 ซีซีนะคะ เป็นทรงกลมเดี๋ยวไว้แกะให้ดู พอดีทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งนะคะ ว่าเดี๋ยวบ่ายนี้เนี่ยพิมจะย้ายไปอีกห้องหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยพาเดินดูห้องนี้กันก่อนดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ดูห้องนี้แล้วนะ มาดูกันค่ะ ห้องนี้อยู่ชั้น 6 นะคะ ห้องเบอร์ 601 หน้าตาห้องเป็นแบบนี้เข้ามาก็คือแบบ เจอเตียงคนไข้เลยนะคะ ก็จะมีราวม่าน เพื่อความเป็นส่วนตัวในเวลาที่แบบทำแผลหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือแบบคนมาเฝ้าอาจจะเห็นแผลแล้วตกใจกลัว ก็คือปิดม่านไว้ก่อนอะไรแบบนี้ ในห้องจะมีบัดดี้1ตัวนะคะ เอาไว้แขวนน้ำเกลือ หรือแขวนยาที่ต้องประเภทให้ IV ในตู้นี้เนี่ย ตอนนี้พี่ยังต้องใช้เท้าช่วยทำอะไรต่อมีอะไรอยู่นะ เพราะว่าแขนยังไม่ค่อยมีแรงนะคะ ก็อย่างนี้ก็คือ ใช้เท้าเปิด เท้ามีแรงขามีแรงเดินได้อะไรได้ แต่ว่าแขนไม่ค่อย อันนี้ก็คือจะมีไมโครเวฟ มีข้าวต้มน้ำ มีแม้กระทั่งถุงมือให้อะคิดดูแล้วกัน แล้วก็เป็น standard ของ SLC เลยค่ะ จะมีขนมสับปะรด ซึ่งขนมสับปะรด SLC อร่อย เพียงแต่นาทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดติดฟันปุ๊บจะลำบากมาก เพราะว่าเวลาแปรงฟันมันเหนื่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็มี น้ำเย็น ซึ่งก็เป็นน้ำเย็น signature SLC น้ำแดงน้ำแดงนะคะและอันนั้นคือถุงของเนื้อที่ตัดออกมาจากหน้าอกพิมพ์นะคะ ซึ่งคุณหมอเก็บไว้ให้พิมก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ปึ๊บ นี้ออกมา ตรงนี้เนี่ยก็มีแพ็คน้ำนะคะพอดีว่าพิมขอแพ็คน้ำมาวางไว้เยอะนิดนึง เพื่อที่ว่าระหว่างวันจะได้ดื่มเต็มที่ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นขวดน้ำที่ดื่มแล้ว คือทุกครั้งเนี่ยพิมจะเอาขวดน้ำมาวางเรียงนี้ แล้วก็ดื่มไปเรื่อยดื่มเสร็จก็จะไปวางตรงนู้น จะได้ประเมินปริมาณได้นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยดื่มน้ำไปเท่าไหร่แล้ว นี่อาหารเพิ่งทานเสร็จนะคะ แล้วก็จะมียามาให้ นี่เป็นยาหลังอาหาร เดี๋ยวต้องทาน มีทีวี ซึ่ง ไม่ได้ดูทีวีกันเลย ทุกวันนี้เนี่ยเราติด YouTube นะคะ เราก็จะไม่ได้ไปแตะต้องทีวีเลยของเขา อันนี้จะเป็นเตียงก็เป็นเตียงแบบปรับได้ สามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ค่ะ เพื่อจะปรับขึ้นลงเองได้นะคะ สำหรับเตียงเนี่ยพิมพ์ก็จะ setting นิดนึง เพราะว่าทำหน้าอกเนี่ยเขาอยากจะให้เรานอนที่มุมประมาณนี้45 30 องศาอะไรอย่างนี้นะคะ ทีเนี้ยพอนอนมุมนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวเราจะไหลลง คือพิมพ์ไม่รู้ว่าคนอื่นไหลลงไหมอะตัวพิมพ์มาไหลลง เพราะฉะนั้นพิมพ์ก็เลยต้องเอาหมอนใบหนึ่งมาวางตรงปลายเตียงตรงนี้ เพื่อที่เอาเท้ายัน ก็จะสังเกตว่าตรงนี้ยุบยุบพิมพ์จะเอาเท้ายันตรงนี้ไว้ เพื่อยันตัวให้ยังคงนอนตัวตั้งอยู่นะ ไม่งั้นนะถ้ายกขนาดเนี้ย หัวพิมพ์จะลงมาอยู่ถึงประมาณตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าตัวสั้นไง สูงแค่ไม่ถึง160อันนี้เตียงนี้สามารถนอนได้ถึงแบบคนสูง180อะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะนั้นก็คือต้องมีหมอนวางตรงปลาย นิดนึงช่วยไว้ ก็มีมุมสำหรับ คนมาเฝ้า คุณย่าใช้ชีวิตบนก๋วยเตี๋ยว และกาแฟ <laughs> ใช้ชีวิตบนก๋วยเตี๋ยวและกาแฟหนักมากนะคะ แล้วก็มีตู้นี้ก็จะมีพวกที่เป็น ชุดเสื้อคลุมนะคะ bathrobe แล้วก็เป็นชุดแบบที่พิมพ์ใส่อยู่ตอนนี้ก็จะมีมาให้ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น ชุดผ้าขนหนูนะคะ ก็คือมีผ้าขนหนูสะอาดใหม่ให้ตลอดเวลา มีตู้เซฟ มีไม้แขวนเสื้อให้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นที่วางรองเท้า แล้วก็มี slipper ให้แบบที่ใส่แบบนี้ มี slipper ให้ แต่คุณย่าไม่ได้ชอบใส่ slipper คุณย่าก็เลยใส่รองเท้าแตะของตัวเอง แล้วก็มีห้องน้ำในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ของแคลร์ไว้ให้ใช้กับของไม้ นะคะ ก็คือจะเป็นตัว cleansing micellar แล้วก็เป็นโฟมล้างหน้านะคะ มีสบู่ล้างมือ ในตัว shower ก็จะมีเป็น shower นะคะ แล้วก็มีเป็นแชมพู ของไม้นะคะ หันหน้าซินี่แบบนี้นะคะ ก็เป็น shower มีทั้งน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ก็ปรับกันได้ค่ะ ปรับกันได้ คุณย่าใช้ชีวิตบนกาแฟเลย <laughs> โอเคนะคะ นี่ก็เป็นห้องเบอร์ 601 นะคะ